ก็มักอันนั้นดังไฟเนาะ
หลวงปู่แล้วมักดังไฟ
แม่นจ้ะ หลวงปู่มักดังไฟ ขนคิงลุก
ยังไงไม่รู้
ยังไง
มาเป็นเทื่อแรก
คนลุกแล้ว
ขนลุกขึ้นไปไหว้เลยจ้ะ
อันนี้มาหลายเทื่อแล้ว
บ่ มาหลายเทื่อแล้วได้โชคได้ลาภได้บ่ค่ะ ได้บ่ค่ะ
บ่ค่อยได้ขอมัน
อ๋อบ่ค่อยได้ขอ
ไม่ได้มาขอก่อนมันซื่อ
ไม่ได้ขออันนี้นะมาไหว้ซื่อ
ขอนำเซียมซีก็ได้เจ้าค่ะ
ครับ
จุดธูปเอาก็ได้จ้ะ อืมมาเทื่อแรกครั้งแรกขนคิงลุก ลุกแบบใดเนาะลุกแบบย้านหรือว่าจั่งใดเนาะค่ะ
ๆบ่รู้นำ
แต่ว่ามันลุก
รู้สึกแปลกๆบ่
แปลกๆบ่
อันนั้นไปตั้งตัวเนาะ
ถ้าขนคิงลุกนี่สิมีเส้นเนาะ มีเส้นนิดๆอย่างงี้น่ะพอมีอย่างเงี้ย ตัวไหนมาเนาะสองหนึ่ง
ปีเกิด
อ๋อปีเกิดพอดีป่ะคะ สองหนึ่งปีเกิดเกิดสองหนึ่ง
จ้ะ
เกิดสองหนึ่งอายุเท่าไหร่เนาะสี่สิบ
สี่สิบสาม
สิบสาม
สาม
สี่สิบสามปี เพียวได้สองหนึ่ง ตรงกับวันเกิดพอดี คนคิงลุกหายหรือยังเนาะค่ะ
ยังไงไม่รู้เนี่ยมันสั่นๆนะ
สั่นๆบ่
เออ
สั่นกลัวหรือยังไงเนาะค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
รู้สึกมันเป็นไรล่ะ
รู้สึกจังไหนเนาะค่ะ
มัน
เขามานี่เมื่อยๆสั่นๆ
ตอนตอนจะบอกให้ลูกไอ้ขึ้นมาไหว้น่ะคนคิงลูกเลย
อ๋อบ่ บอกให้ขึ้นมาไหว้ขนคิงลุกเลย
เออ
อืม
อ๋อ ไปอธิษฐานว่าจังไหนเนาะค่ะเมื่อกี้นี่ อธิษฐานขอปู่
อธิษฐานว่าอัน ชีวิตมีแต่ความลำบากมาดนแบบว่าอยากอยากขออย่ามีอุปสรรคอีหยังอีกอะนะขอให้
อืม
หลวงปู่ซอยอย่าให้มีอุปสรรคอย่าได้มีมารผจญอีหยังซี้นะ
อ๋อขอปู่แบบนี้
ขอให้ชีวิตราบรื่นเฮ็ดหยังก็อย่าให้ติดขัดจั่งซี้นะ
อืม
ส่ำนี้แหละ
ค่ะสุดเทื่อก็ลำบากมากแม่นบ่ค่ะ
แม่นลำบากมาก เนี่ยครอบครัวก็แตกแยก
อืม อืม สู้ชีวิต
อยากเฮ็ดบ้านอยากเฮ็ดบ้านให้แล้วนะเพราะว่าตอนนี้ขึ้นตั้งเสาตั้งหยังอยู่ว่า อันว่า บุญที่
ถูกมั้ย
อันลูกเคยเฮ็ดเคยสร้างมาคันว่ามีบุญพอก็สิ ขอให้หลวงปู่ช่วยอิหยังให้ดลใจให้อิหยังสักอย่างซี้นะ
เฮ็ดหยังก็ให้ราบรื่น
อืม
อ่าให้ราบรื่นอย่ามีอุปสรรคอีก
อย่าให้ติดขัด
ค่ะ
อ่า
ค่ะอันนี้บ่เคยมามาเทื่อแรกเนาะค่ะ
แม่นจ้ะ
ก็เลยมาขอปู่แบบนี้เนาะค่ะ
จ้ะ
ค่ะปู่ก็ช่วยอยู่เด้อค่ะเพราะว่า เพราะว่าปู่ก็คือทุกสิ่งอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ คือทุกสิ่งอยู่แล้วปู่ปู่ก็ซอยซุคนนี่ล่ะค่ะ
อืม
แต่ว่าเมื่อกี้ก็อธิษฐานขอโชคกับปู่ได้สองหนึ่งเนาะกับเซียมซีเนาะ
จ้ะ <laughs> ปี
ค่ะเคยโชคดีบ่
ตรงกับตรงกับปีเกิดพอดี
เกิด ปีเกิดแต่ก่อน
จ้ะเคยเคยโชคดีบ้างไหมคะ
เคย
ช่วงเคยอยู่ตอนที่
ฝันเห็นขนาดว่าบ่ได้
อืม ฝันเห็นหลวงปู่
บ่รู้จักเลาดอกบ่ได้บ่ได้ว่าศรัทธาเลาเดะก็เห็นแต่อั่นในอันนั้นเพิ่นนี่ก็มักส่งรูปส่งนั้นรอบรอบแบบว่าในฝัน
อืม อืม
ฝันเห็นเลาหลายเทื่อเดะ
ฝันเห็นหลวงปู่น่ะ
แม่น
จากที่แรก
ตอนอยู่กรุงเทพอะ
อ๋ออยู่กรุงเทพจากบ่เคยเห็นปู่บ่ค่ะ
แม่นแม่นบ่รู้จักเลาเลย
บ่รู้จักแล้วก็บ่รู้จักเราบ่รู้จักแล้วเราก็บ่ได้ศรัทธาเนาะ
แม่นแม่น
อืม
เพิ่นนี่แหละคอยคอยบอก
ผมศรัทธาผมก็เลยแนะนำมา
โอ้โอ้ขนคิงลุกเดี๋ยวนี้
แนะนำบอกอยู่ดีๆก็ฝันเห็น
อืม
บ่ก็ยังดีเนาะเพราะว่าเอื้อยบ่ได้ศรัทธาแต่ว่าพี่ผู้ชายนั่นศรัทธาเนาะ
จ้ะ แม่น
ก็แนะนำมา
จ้ะ
บัดนี้ก็ได้มาเป็นเทื่อแรกเนาะค่ะ
จ้ะ
มาขอโชคปู่เนาะค่ะปู่สิช่วยอยู่ดอกค่ะจ้ะ
<laughs>
ส่วนมากก็อยู่กรุงเทพบ่ค่ะ
อืม
จ้ะมันก็มาอยู่บ้านใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพมันก็มาอยู่บ้านได้บ่ถึงปี
อ๋อ อ๋อบ่ถึงปี
จ้ะ
บัดนี้ก็มาหาปู่แต่ว่าอ้ายนั้นมาหลายเทื่อแล้วแม่นบ่ค่ะ
เราอยู่บ้านตลอดเราบ่เคยไปไส
ครับ มาหลายเทื่อแล้ว
อ๋ออยู่บ้านตลอดอืม
ช่วงแรกก็มาอันนี้วาดรูปหลวงปู่ให้เขาวาดให้รูปหนึ่งก็นี่ถือเลขตอนแรกถือเลขมาบิ๊กหลังก็ถือคือกัน <laughs> ดูครับหลวงปู่สวง
อ้ายบ่ อ๋อให้ผู้ใดเนาะวาดรูปหลวงปู่
เขาก็มีคนเขารับจ้างวาดนะครับคือให้ให้จ้างเขาวาดให้เขาก็ได้
หมู่ในเฟซ
อ๋อ
รูปมากก็ถือเลขเลย
อ๋อบ่
ครับ
อ๋อจ้างให้วาดให้
ครับ
เท่าใดเนาะค่ะ
จ้างมาเจ็ดร้อยกว่าบาทครับ
อืมรูปใหญ่บ่ค่ะ
อืม ครับอยู่ประมาณนี้แหละ
อืม
สูงประมาณเป็นรูปวาด
แสดงว่าศรัทธาปู่เนาะ
ภาพเหมือน
ครับถามเหมือน
เพิ่นน่ะศรัทธาแต่ว่าทางนี้บ่รู้จักนะ
ถามเหมือนหลวงปู่
บ่รู้จักเนาะบ่รู้จักเราก็บ่ผิดดอกเนาะ
บ่รู้
ครับ
จ้ะ
ค่ะบัดนี้วาดรูปปู่แล้วบัดนี้เราก็โชคดี
ครับกระโชคดี
โอ้ทุก
ขนาดขนาดว่าอันลำบากลำบากอันตกงานผู้อื่นเขาแล่นหางานเฮ็ดอันนี้แบบมีมีเขามาอันนั้นเขามาเองอะงานเขามาเองอะ
เอื้อยบ่ค่ะ
ทั้งสองคนนี่
อ๋อทั้งสองคนเลยอืม
แม่น เบิ่งอันนั้นตกงานตกงานจากเขื่อนภูสิงห์เขาอันอันเบิดอันไอ้บ่มีเงินจ้างกำลังแต่สิเฮ็ดนำเพิ่นเฝ้าสวนบัดนี้เขาว่าอันบ่มีเงินจ้างก็อ้าวบ่เป็นหยังก็บัดนี้พอแต่ทางพู้นเลิกจ้างรู้จักกับพระอยู่
พระอาจารย์
พระอาจารย์เจ้าอาวาสบ้านโอบังโกนะ
อ่า
ค่ะ
อันเป็นอันสนิทกันอยู่
อืมมอม
เรา
อืม
เบียร์
ก็ว่าเราแนะนำอันอยู่อันอยู่เขาใหญ่คนที่อุปถัมภ์วัดโอบังโกน่ะ
จ้ะ
เป็นอันคนรวยเนาะว่าไป
จ้ะ
ก็ติดต่อเฝ้าสวนเบิ่งดูแลบ้าน
เฝ้าสวน นี่เราสิพาไปส่งวันที่สามสิบเอ็ดนี่
ครับ
อยู่เขาใหญ่
อ๋อ
ไปเฮ็ดงานอยู่หั่น
ไปเฝ้าสวนแ
อ๋ออยู่เขาใหญ่
ครับ
ม่น
อืม
ก็ให้ผู้ละเก้าพันต่อเดือน
จ้ะ อ๋อก็สิไปได้แล้วนี่เห็นบ่ค่ะ
จ้า
อืมทั้งสองคน
ก็เลยว่าว่างช่วงนี้รอรอสิเดินทางก็เลยว่า
ก็เลยมาหาปู่เนาะ
เลาะ
เลาะ
<laughs> เลาะ
จ้ะมาหาปู่
ทีแรกมาจากอันวัดผาไส้เนาะ
มาทำพาไส้มา
วัด
ก็เลย
จากทำพาไส้กัน
ถ้ำผาไซ
เพิ่นนี่ก็ถาม
ครับก็เลยเลยมานี่
อืม
ว่าอันไปไสต่อก็บ่รู้จักแล้วบ่รู้สิไปไสเลยว่าบ้านแต่ว่าอันกระท่อมบ้านรุ่นหลวงปู่สวง
อืม
ว่าไกลบ่วะบ่ไกลอะบ่ไกลก็ไปลองไปเบิ่งว่า
ถ้ำผาไซก็อยู่ใกล้ๆ
เลยไปทาง อยู่
<laughs>
เนาะ
ใกล้ๆเลยเข้าไปนี่ครับ
จ้าอยู่ข้างล่างนั่นแหละ
จ้ะ บัดนี้ก็มานี่
จ้า
ครับ
ค่ะ เพิ่น
ที่แรกคิดว่าเป็นกระต๊อบแบบธรรมดาเนาะเขา
เพิ่นก็ปรับปรุง
อยู่
มานะ
ใหม่มันก็อันนี้ได้
อยู่นี่บ่ค่ะ
ครับ
อืม แต่กี้เป็นกระต๊อบบ่หรือว่าจั่งใดมันโดนแล้วเนาะ
ครับมันโดนแล้วก็ปรับปรุงใหม่ครับมันอันนี้มั่นคง
จ้ะ แต่ว่าไม้ก็คือเก่าแหละเนาะ
ครับ
ไม้นี่อันเก่านี่ของปู่เนาะ แต่ว่าก็มีอิหยังล่ะเสาเสาซีเมนต์น่ะนะ
เออมา
อืม
ยกสูงขึ้น จ้ะ จ้ะมาที่นี่ก็ขอให้โชคดีอีกนะจ๊ะสองสองคนนะคะเด้อ
ครับสาธุครับ อืม
จ้ะขอให้ปู่ตามไป
สาธุ
ให้โชคให้ลาภแล้วก็ตามคุ้มครองเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
จ้ะขอบคุณหลายๆจ้า
ครับครับ
จ้า
ตัวเลขเสียงเซียมซี่นี่ก็ขอให้ได้อย่าอย่าลืมซื้อนะคะ
จ้า
ครับผม
จ้ะขอบคุณจ้า
ครับขอบคุณครับ
จ้า ค่ะท่านผู้ชมนะคะเมื่อกี้นะคะคุณพี่นะคะที่เดินทางมานะคะที่ กระท่อมละสังขารนะคะบ้านดุลเป็นครั้งแรกนะคะ ก็แอดมินีบอกถามแอดมินีนะคะว่าอยู่ที่ไหนถามแอดมินีก่อนนะคะว่าแอดมินีอยู่ที่ไหนนะคะ แอดมินีก็บอกว่าอยู่วัดเรือล่มนะคะบ้านขยงนะคะ ทีนี้ก็ถามแอดมินีว่าขึ้นไปไหว้ได้ไหมแอดมินีก็บอกว่าได้นะคะได้ แล้วแอดมินีก็บอกว่าขึ้นไปเลยค่ะไปไหว้ได้เลยค่ะ คุณพี่ก็บอกว่าขนลุกมากเลยนะคะ หนาวหนาวสั่นๆยังไงไม่รู้นะคะหลวงปู่นะคะมาหาปู่เป็นครั้งแรกนะคะ กับคุณพี่สองคนสองท่านเมื่อกี้นะคะ อ่าคุณพี่คุณผู้ชายนะคะก็ศรัทธาหลวงปู่นะคะแต่ว่า คุณพี่ผู้หญิงก็ ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักหลวงปู่นะคะ ไม่ศรัทธาก็ไม่ไม่ ไม่ผิดนะคะเพราะว่าคนไม่รู้จักเนาะค่ะเนาะ ค่ะแต่วันนี้ศรัทธาแล้วนะคะได้เดินทางมาแล้วนะคะจากพี่ผู้ชาย นะคะพามานะคะเป็นครั้งแรกนะคะ ค่ะคนเรานะคะก็ต้องเกิดจากความศรัทธานะคะตอนแรกเราไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะคะท่านชม พอเรารู้รู้จักหลวงปู่แล้วเราก็ศรัทธานะคะบารมีก็เกิดนะคะ ได้เดินทางมาถือว่ามีบุญนะคะ ส่วนมากก็อยู่แต่กรุงเทพ ก็เป็นอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมจากที่เราไม่รู้จักก็มีคน พูดบอกเล่านะคะประวัติหลวงปู่สวงนะคะก็ มานะคะที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะ เกิดศรัทธานะคะ มาแล้วก็ขนลุกอย่างว่านะคะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะสำหรับคุณพี่นะคะก็เสี่ยงเซียมซีนะคะได้สองหนึ่งนะคะย้ำท่านผู้ชม นะคะสองหนึ่งนะคะ ตรงกับเลขอายุพอดีนะคะสี่สิบสามปีนะคะ ขอให้คุณพี่นะคะทั้งสองคนนะคะโชคดีนะคะ รวยๆนะคะขอให้ปู่นะคะตาม ไปเข้าฝันนะคะนะคะแล้วก็ไปบอก โชคลาภนะคะถึงบ้านถึงที่เลยนะคะหลวงปู่ คนจนๆก็มีเยอะนะคะ บางคนก็มาไม่ได้นะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็นะคะมาสรุปตัวเลขนะคะให้ท่านผู้ชมนะคะท้ายๆคลิปนะคะ จากคุณพี่นะคะเดินทางมาจากวัดไพรนะคะ แถวแถววัดไพรค่ะท่านผู้ชมก็ไม่เคยมานะคะ มาเป็นครั้งแรกนะคะ คนหนึ่งเคยมาคนหนึ่งไม่เคยมานะคะก็พากันมานะคะท่านผู้ชมนะคะก็ มาเสี่ยงเซียมซีนะคะได้สองหนึ่ง ตรงกับเลขอายุพอดีนะคะอายุก็เกิดถ้าเกิดสองหนึ่งก็อายุสี่สิบสามปีนะคะ เสี่ยงเซียมซีนะคะขอโชคขอลาภปู่นะคะ ค่ะขอให้คุณพี่นะคะโชคดีนะคะรวยๆนะคะแล้วก็ ตัวเลขนะคะสองหนึ่งกับสี่สามนี้ก็ขอให้นะคะ หลวงปู่นะคะให้โชคให้ลาภนะคะแก่คุณพี่นะคะที่เดินทางมาด้วยนะคะปู่ ขอให้ตูขอให้ถูกนะคะ ค่ะก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะที่รับชมนะคะ ช่องมณี channel นะคะก็ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ